เฮ้ยเราอยู่กี่คนวะ
ร้อยลูกชื่อออกรอบเดียว
เซิร์ค
เขาอยากคุยด้วย
มึงเคลียร์เลยแล้วกันเคลียร์เลยแล้วกัน
คุยอะไรวะ
ไม่
พี่โนอยู่
พี่โนอ่ะ
ไม่ดิไอ้เซิร์คคุยก็ได้ไหมอะ
ใครอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เปาครับสวัสดีครับผม
เซิร์ฟสวัสดีครับเซิร์ฟ
ครับผมอะไรหรอ
สวัสดีครับ บอลว่าไปว่า
ก็ที่ผมจะมาคุยคือพวกผมไม่ไหวแล้วครับ จะไม่ไม่ไม่ตีแล้วครับ คือจะขอจบครับ แล้วก็ขอโทษด้วยครับ เรื่องเมื่อวาน คือมันน้องมันหลุดพวกผมก็หลุดกันหลายคนครับ ก็มันมันก็ทำให้แบบความรู้สึกแบบว่ามันอาจจะแบบทำให้มันดูดูแย่ครับแต่หลายอย่างมันดูแย่ครับมัน
ขอบคุณนะ
ฝั่งผมมัน หลุดหลายคนมากครับก็ขอโทษ
เออเออเออมึงพูดมามึงพูดมาซะยาว
พี่เข้าใจบอลพี่พี่เข้าใจบอลเอาเป็น story แล้วกัน
ไม่ไม่ไม่มึงพูดมาซะยาวเลยอ่ะมึงยาวแต่ความรู้สึกมึงอย่างเดียวเลยอ่ะเข้าใจป่ะแต่คนที่ควรจะฟังอ่ะมึงฟังกูดิไอ้โง่ไอ้เหี้ยโง่
ครับ
กูไม่สนใจหรอกว่าความรู้สึกมึงจะเป็นยังไงไอ้ควายมึงฟังกูไว้คนที่กูสนใจคือเพื่อนกูไอ้โง่
ครับพี่
เฮ้ยผมก็สนใจน้องผมด้วย
ก็ยังไงก็ก็ไปดิก็ไปโอบกันที่นู่นดิไปโอบที่บ้านดิ
โอ้โอ้โอ้ใจเย็น
ไม่ก็ไปโอบกันที่บ้านครับผมไม่อยากฟัง
แล้วมึงจะเอาไงอ่ะแล้วมึงจะเอาไง
ไม่ก็เอาก็เอากับพวกมึงต่อนี่ไง อ่ะ
เฮ้ย
กูเอากับพวกมึงต่ออยู่แล้วไอ้เหี้ย พูดเหี้ยอะไรน่ารำคาญไอ้สัตว์
สำหรับค่าขนมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพูดเป็นโลยสัตว์ความหมายเท่าเดิมเพื่อเหี้ยอะไรวะ
วันนี้กูมีสนามวิชิตที่ตายก่อนเลยเนี่ย นี่อ่ะเนี่ยเรื่องยายอ่ะแต่กันรู้มาพูดกับไอ้เหี้ยกระจอก
บอกให้โคตรปัญญาอ่อนอ่ะพวกมึงไงสัตว์เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงรู้ว่ามึงผิดแล้วมึงจะทำทำทำเหี้ยอะไรฮะไอ้ควาย ฮะมึงรู้ว่าทำแล้วต้องขอโทษมึงจะทำทำทำเหี้ยอะไร
คนดีชอบแก้ไขคนจังไรชอบแก้ตัวไอ้ควายสัตว์
ไปห่อดิไปห่อดิไอ้ไทย
มึงเอาแม่ให้หมดเลยไอ้เหี้ยไอ้ ไอ้เหี้ยไทยมึงตีกูทำเหี้ยอะไรอ่ะแม่งไม่ได้โฟกัสเล่นเลยอันเนี้ย
ตัวที่ชุบไปไอ้ไทยชุบเพื่อนหน่อยไทยไทยไปชุบเลยไปชุบเลย
เซิร์ฟมึงลุก ใจเย็นใจเย็น
เท่ไหมเท่ดิเท่ช็อตนี้เท่จัด สรุปกูตายไม่มีใครหยุดกูได้นอกจากเพื่อนกูเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
ห่อดิกูห่อ
มึงห่อมาให้หมดเลยมึงเรียกมึงเรียกพวกเรามาดิ
เนื้อย่างในกระชามีปะ ผักชี
ฮะ
เนื้อย่างในกระชามีปะ
มี
มีเหรอ
มีมีมี
สรุปก็
มึงฟังกูไว้เลยนะ เจ เค อ่ะกูกูไม่รู้หรอกวันเนี้ยมึงคิดยังไงอ่ะแต่ตอนเนี้ยกูอ่ะไม่สนใจพวกมันเว้ยมึงเข้าใจปะมึงจะโอบพวกมันอ่ะมึงก็แค่ไปไกลตีนกูแค่นั้นเฮ้ยไปเอาเพื่อนขึ้นมาดิเอาห่อแม่ให้หมดเลย
สำหรับค่าขนม
เฮ้ยพวกมึงอ่ะมีห่อกันปะเนี่ยห่อมันดิ
นี่ไง
เอาเพื่อนมาให้หมดเลย
ชุบไปแล้วว่าจะชุบไปแล้วมึงมึงต้องไอ้นี่ว่ากูไม่
เดี๋ยวเอาตัวหลักๆก่อน
ขอบคุณนะครับสำหรับค่าขนมไอเคียว
ไอ้นี่เซิร์คถือไว้ก่อนขอชุบเพื่อนแป๊บนึงเซิร์คถือถือถือแป๊บนึงเพื่อน
แป๊บนึงกูไม่มีถุงว่าไอ้เหี้ยไม่เดี๋ยวมันก็ไปโผล่โรงพยาบาลไม่งั้นมันก็ไปรอมันเอาที่โรงพยาบาลต่อ
ขอบคุณนะครับสำหรับค่าขนมไอเคียว
หน่อยแป๊บเดียวเมื่อกี้ข้อเสียเราอ่ะคือเราไม่เราเล่นไม่ชุบเลย
ขอบคุณนะครับสำหรับค่าขนมไอเคียว
โอ้ยไม่มีกล่องซ่อมว่ะครับน้องอ๋อมีอยู่มีอยู่เดี๋ยวผมลากให้ก่อนก็ได้ผมลากให้ก่อนได้ให้เขาป้าบ้านหน่อยดิ
ลุงสวัสดี
เฮ้ยลุงสวัสดีครับลุง
เดี๋ยวรอไฟหน้าเลยก็ได้